ในวันนี้ขอเรามาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าภายใต้หัวข้อ
진리다
เทศกาลปัสกา
주제를 가지고
คือสัจธรรมที่เป็นพยานถึงพระโลหิตของพระคริสต์ด้วยกันครับ
하나님을 보도록 하겠습니다.
พระคริสต์พระอันซังโฮงทรงประสูติบนแผ่นดินโลกนี้
그리스도 인생들을
เพื่อช่วยมวลมนุษยชาติให้รอด
이 땅에 또 강탄하신 가운데 있습니다.
จากมุมมองฝ่ายจิตวิญญาณแล้ว
그렇다면 이천 년 전 어떤 역사도
จะเกิดอะไรขึ้นครับ
오늘날
หากพระคริสต์
이 시대에
พระผู้ช่วยให้รอดของเรา
구주이신
มิทรงเสด็จมาสู่โลกในสมัยนี้
오시지 않은
เหมือนกับในสมัย สองพัน ปีก่อน
영적 세계는 어떻게 되었을까?
หากเป็นเช่นนั้น มนุษยชาติทั้งหลายก็คงไม่มีความหวังใจในความรอด
우리에게 있어서
ไม่มีความหวังที่จะได้รับการอภัยโทษบาป
어떤 것도
และไม่มีความหวังใดๆในสวรรค์
그런 입장이 되고 말았을 것입니다.
เทศกาลปัสกาและพระโลหิตอันล้ำค่าของพระคริสต์นั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเรา
내용 가운데 있습니다. 만약 그리스도의
หากไม่มีพระโลหิตอันล้ำค่าของพระคริสต์ในแผ่นดินโลก
세상에 존재하고
และหากพระเจ้ามิทรงสวมเรา
또
ด้วยพระคุณของพระองค์
은혜로 덧입혀 주지 않았더라면 구원,
ฝ่ายเราคงเป็นผู้ที่ไม่ได้คาดหวังถึงความรอด
죄사함, 그 어떤 영적인
การอภัยโทษบาป
우리가
หรือความปรารถนาใดๆ ฝ่าย จิตวิญญาณ
소망할 수 없는 그런 입장이 되고 말았을 것입니다.
นั่นเป็นเหตุผลที่พระโลหิตอันล้ำค่าของพระคริสต์เป็นสิ่งที่จำเป็นในโลกฝ่ายวิญญาณของเรา
그래서 참으로 우리 필요한 것이고
ขอให้เรามายืนยันถึงเรื่องนี้ในเอเฟซัสบทที่หนึ่งด้วยกันครับ
에베소 일 장을 통해서 살펴보도록 하겠습니다.
เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดเขียนไว้ว่า
일 절의 말씀,
ในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่บาป
우리가 그의 은혜의 풍성함을 따라
โดยอะไรครับ โดยพระโลหิตของพระองค์
뭐로 말미암아
คือได้รับการอภัยโทษบาปของเรา
죄사함을 받았다고 했습니까?
โดยพระกรุณาอันอุดมของพระองค์
그의 피로라고 되어 있습니다.
เราจะได้รับการไถ่ บาป
그의 피가 없이
โดยปราศจากพระโลหิตได้ไหมครับ
구속 가능합니까?
ไม่ได้ครับ
안 됩니다.
แม้เราจะมีเงินหลายพันล้านบนโลกนี้
이만큼을 가지고도
ก็ไม่สามารถซื้อความรอดได้
안 되지요.
และแม้เราจะมีความรอบรู้มีสติปัญญา
이 땅에 수많은 어떤
และเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์บนโลกนี้มากเพียงใด
과학적인
เราก็ไม่สามารถรับการไถ่บาปได้เลย
가지고도 구속받을 수 없습니다.
แล้วการอภัยโทษบาปล่ะครับ ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยครับ
오직
พระพรทั้งหมดเหล่านี้เป็นจริงได้เพราะพระโลหิตของพระคริสต์ครับ
이 모든 것을 가능케 해주신 것은 그의 피가 있었기 때문입니다.
ขอเราไปพิจารณาดูต่อใน ห
십팔 절의 말씀
นึ่งเปโตรบทที่หนึ่ง
계속 살피겠습니다.
ข้อที่สิบแปดด้วยกัน ครับ
일 장 십팔 절의 말씀,
บทที่หนึ่งข้อที่สิบแปดกล่าวว่า
너희가
ท่านรู้ว่าพระองค์ได้ทรงไถ่ท่านทั้งหลาย
너희 조상의
ออกจากการประพฤติอันหาสาระมิได้
부정된 행실에서
ซึ่งท่านได้รับต่อ จากบรรพบุรุษของท่าน
구속된 것은 은이나
ไม่ใช่ไถ่ไว้ด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายได้เช่นเงินและทอง แต่ทรงไถ่ด้วยอะไรครับ แต่ทรงไถ่ด้วยพระโลหิตประเสริฐของพระคริสต์ดังเลือดลูกแกะที่ปราศจากตำหนิหรือจุดด่าง
범없고 같은 했다고요.
พระคัมภีร์ชี้ชัดและอธิบายให้เราเข้าใจว่า
이 모든 것을 가능케
พระโลหิตอันล้ำค่าของพระคริสต์ต่างหากที่ทำให้พระพรเหล่านี้เป็นจริงได้
것이나
พระพรทั้งหมดนี้ไม่ได้ถูกมอบให้แก่เรา เพราะวัตถุทางโลกหรืออำนาจวิญญาณใดๆ
것을 성경은 우리에게 짚어서 설명하고 있습니다.
พิจารณาในวิวรณ์บทที่หนึ่งด้วยกัน
계속해서 찾도록 합시다.
บทที่หนึ่งข้อที่ห้ามีกล่าวว่า
말씀 보시면
และจากพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพยานที่ ซื่อสัตย์
죽은 자들 가운데서 먼저 나시고
และทรงเป็นผู้แรกที่ได้ฟื้นจากความตาย
임금들의 머리가 되신
และผู้ทรงครอบครองกษัตริย์ทั้งปวงในโลก
말미암아 은혜와 평강이 너희에게 있기를 원하노라.
แด่พระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย
그의 피로
และได้ทรงปลดเปลื้องบาปของเรา
우리 죄에서
ด้วยพระโลหิตของพระองค์
우리를 해방하시고 그 아버지 하나님을 위하여
และทรงตั้ง เรา ไว้ให้เป็นอาณาจักรและเป็นปุโรหิตของพระเจ้าพระบิดาของพระองค์
우리를 나라와 세우셨더라 하고 했습니다.
จากพระคำข้างต้น
보니까
เราเข้าใจได้ว่า
나라에 가면
เราจะดำรงตำแหน่งมหาปุโรหิต
제사장의
เมื่อเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ อย่างไรก็ดี
나라와
แหล่งกำเนิดพลังที่ทำให้เรา
있게 되는
ได้เป็นปุโรหิตแห่งสวรรค์นั้นมาจากที่ใดครับ
근원적인 어디에서 나왔다고요?
มีกล่าวว่าด้วยพระโลหิตของพระองค์
그의
พระคัมภีร์อธิบายว่า
우리 죄에서
เราจะเป็นอิสระจากบาป
우리를 해방하시고
ทั้งยังถูกแต่งตั้งให้อยู่ในตำแหน่งที่สง่างามเช่นนี้
도와주시게
ด้วยพระโลหิตของพระเจ้าครับ
알려주고 있습니다.
ดังนั้นเราจึงอดคิดไม่ได้อีกครั้งว่าพระคริสต์ทรงล้ำค่ามากเพียงใด
억만금으로
จนไม่อาจเปรียบพระองค์กับเงินพันล้านได้เลย
가치가 있다는 것을 다시 한번 생각해 보지 않을 수가 없습니다.
เรายืนยันได้ว่า
그리스도가 없이는
เราไม่สามารถสำเร็จการงานใดได้เลย
이룰 수가 없고
หากปราศจากพระโลหิตของพระองค์
어떤 어떤
และหากเป็นเช่นนั้น
시간은
ก็ไม่มีวันที่เราจะได้เข้าไป
볼 수 없는
สู่สถานที่ซึ่งเราปรารถนาจะเข้าไป
확인해 볼 수가 있겠습니다.
พระคัมภีร์เป็นพยานชัดเจนว่า
그리스도의
พระพรทั้งหมดนี้เป็นจริงได้ก็เนื่องมาจากพระโลหิตอันล้ำค่า
때문에 가능했다는 것을
และเปี่ยมด้วยพระคุณของพระคริสต์
여실히 증거하고 있습니다.
พิจารณาหนังสือโรมบทที่ห้าข้อที่เก้าด้วยกัน เพราะเหตุนั้นเมื่อเราเป็น
그래서 우리가
คนเช่นไรครับ
인하여 뭘 얻었다고 했습니까?
คนชอบธรรมแล้วโดยพระโลหิตของพระองค์
의롭다 하심을 얻었은즉
ยิ่งกว่านั้นเราจะพ้นจากพระอาชญาของพระเจ้าโดยพระองค์
더욱 그로 말미암아 얻을 것이니라고 했습니다.
ในที่นี้ก็เช่นกันสิ่งใดครับ
여기 하심도 결국
ที่ทำให้เราได้เป็นคนชอบ ธรรม
어떻게 되었다고 했습니까?
โดยพระโลหิตของพระองค์ นี่หมายความว่าหากปราศจากพระโลหิตล้ำค่าของพระคริสต์แล้ว
우리 영적
เราก็ไม่สามารถได้รับความรอด
구원도
การไถ่บาป
죄
การอภัยโทษบาปในโลกของจิตวิญญาณได้เลย
하늘나라의 왕 제사장도
ยิ่งไปกว่านั้นอีก เราก็ไม่สามารถรับตำแหน่งปุโรหิตหลวงแห่งสวรรค์
우리는
และไม่มีความหวังในสิ่งใดได้เลยหากไม่มีพระโลหิตล้ำค่าของพระองค์
또 정말
ตะเกียงแห่งความหวังของเราก็จะดับลง พระคัมภีร์ยังอธิบายแก่เราต่อไปอีกว่า
그 모든 은혜로운 그 역사가
พระราชกิจอันเปี่ยมด้วยพระคุณทั้งสิ้นในสวรรค์
있었기 때문에
เกิดขึ้นได้ก็เพราะพระโลหิตอันล้ำค่าของพระคริสต์
계속적으로 지금 우리에게 설명하고 있습니다.
พิจารณาโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบด้วยกันครับ กล่าวว่า และโดยพระองค์
십자가의
ให้สิ่งสารพัดกลับคืนดีกับพระเจ้า
그 땅에 있는
ไม่ว่าสิ่งนั้นจะอยู่ในแผ่นดินโลกหรือในสวรรค์
그로 말미암아
พระองค์ทรงทำให้มีสันติภาพด้วยพระโลหิตแห่งกางเขนของพระองค์
화목해 있습니다.
พระคัมภีร์บอกเราว่า
이와 같은
แม้แต่การกลับคืนดีกับสิ่งสารพัดจะไม่มีทางสำเร็จลงได้เลย
않고
หากปราศจากพระโลหิตของพระคริสต์
없다는 사실을 성경은 우리에게 설명하고 있습니다.
เมื่อพิจารณาประวัติศาสตร์ในสมัยพันธสัญญาเดิม
황송아지라든가
การถวายเครื่องบูชาด้วยสัตว์ต่างๆอาทิเช่นแพะ
이런 짐승으로서 제사를 지냈던
วัวตัวผู้หรือวัวตัวเมีย
구약의 그 역사를 우리가 바라보면
เราจะเห็นได้ว่าพระเจ้าทรงสั่งสอนเรามาโดยตลอด
수많은
ว่า
제사를 얻도록
ความผิดบาปทั้งหมดจะได้รับการไถ่ด้วยเลือดเท่านั้น
하나님께서 생활 속에서 있습니다.
กล่าวคือเป็นเวลานาน
죄사
หนึ่งพันห้าร้อย ปี
구원 얻고
นับจากสมัยโมเสสจนถึงสมัยพระเยซู
그리스도의 보혈의 피에 대해서
พระเจ้าทรงประทานการสั่งสอนเฉพาะเกี่ยวกับพระโลหิตอันล้ำค่าของพระคริสต์ซึ่งทำให้เราได้รับการอภัยโทษบาปรับความรอดและนำเราไปสู่อาณาจักรสวรรค์ครับในท้ายที่สุด
모세에서부터 예수님께 천오백 년이라 세월 동안 계속 보여주고 마침내
พระเจ้าทรงเสด็จมาสู่โลก
인간의 육체를 쓰시고 오셔서
ในสภาพของมนุษย์และหลั่งพระโลหิตบนไม้กางเขนแทนเราทั้งหลาย
십자가 죄를 주시고
เพื่อไถ่มนุษยชาติทั้งหลายออกจากความบาปทรงประทานความรอด
모든 인생들을 죄에서 속량하고 구원하셔서
และทรงเปิด ประตูแห่งพระคุณ
영원한 천국에 이를 수 있도록
ที่จะไปถึงสวรรค์ที่นิรันดร์ใช่ไหมครับ
열어놓은 은혜를 하나님께서 또 열어주신 것 아니겠습니까?
เช่นนั้นแล้วขอเรามาค้นหาด้วยกันว่า
그리스도의 피를
พระเจ้าทรงบรรจุพระโลหิตอันล้ำค่าของพระคริสต์
하나님께서 또 어떤
ไว้ในกฎเกณฑ์ ใด
규례 속에 접목을 시키셨는지
พิจารณาดูในมัทธิวบทที่ยี่สิบหก
이십육 장 십칠 절의 말씀
ข้อที่สิบเจ็ดด้วยกันครับ
보시겠습니다.
เมื่อวันต้นเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ
절의 첫날에 제자들이 예수께 나와서 가로되
พวกสาวกมาทูลถามพระองค์ว่า
유월절
จะให้ข้าพระองค์จัดเตรียมปัสกาให้พระองค์เสวยที่ไหน
우리가 어디서 예비하기를 원하시나이까?
พระองค์จึงตรัสตอบว่าจงเข้าไปหาผู้หนึ่งในกรุงบอกเขาว่าพระอาจารย์ว่าการกำหนดของเรามาใกล้แล้วเราจะถือปัสกาที่บ้านของท่านพร้อมกับพวกสาวกของเรา
성하는 선생님 말씀을 내 때가 가까워서 내 제자들과 함께 유월절을 너 집에서 지키겠다 하시더라 하라 하신대
ฝ่ายสาวกเหล่านั้นก็กระทำตามรับสั่งและได้จัดเตรียมปัสกาไว้พร้อม
예비하였더라 하고 했습니다.
พระเยซูทรงรับสั่งให้พวกสาวกจัดเตรียมปัสกาเช่นนี้และถือรักษาด้วยกันกับพวกเขาดูต่อในข้อที่ยี่สิบหกครับ ระหว่างอาหารมื้อนั้นพระเยซูทรงหยิบขนมปังมา
떡을 가지사 축복하고
และเมื่อถวายสาธุการแล้วทรงหักส่งให้แก่เหล่าสาวกตรัสว่า
그 제자들을 가로사대 받아먹으라.
จงรับกินเถิดนี่เป็นกายของเรา
이것이 내 몸이라 하시고
เมื่อทรงให้ขนมปังในวันปัสกา
떡을 주시면서
พระเยซูทรงอธิบายถึงความหมายของขนมปังแก่พวกสาวก
떡의 의미를 설명해 주셨습니다.
พระองค์ตรัสว่า
내 몸이라.
นี่เป็นกายของเราในข้อที่ยี่สิบเจ็ดเขียนไว้ว่าและพระองค์จึงทรงหยิบถ้วยโมทนาพระคุณและส่งให้เขาตรัสว่า
칠 절의 말씀에서 또
มีอะไรอยู่ในถ้วยครับ
뭐가 담겨 있습니까?
มีเหล้าองุ่นปัสกาอยู่ในนั้นใช่ไหมครับ
있는 잔이죠.
จงรับไปดื่มทุกคนเถิด
마시라.
โดยว่านี่ซึ่งก็คือเหล้าองุ่นปัสกาเป็นโลหิตของใครครับ
죄사함을 얻게 하려고
เป็นโลหิตของเรา
사람을 위하여 흘리는
อันเป็นโลหิตแห่งพันธสัญญาซึ่งต้องหลั่งออกเพื่อยกบาปโทษคนเป็นอันมาก
언약의 피니라 하고 했습니다.
เทศกาลปัสกาคือสัจธรรม
피를 증거하는
ที่เป็นพยานถึงพระโลหิตของพระคริสต์ พระเยซูทรงอธิบายถึงเหล้าองุ่นปัสกาดังนี้ว่า
설명하시기를
ด้วยว่านี่เป็นโลหิตของเรา
얻게 하려고
อันเป็นโลหิตแห่งพันธสัญญา
흘리는 바
ซึ่งต้องหลั่งออกเพื่อยกบาปโทษคนเป็นอันมาก
알려주고 계십니다.
นี่เป็นโลหิตของเรา ฉะนั้นหากเราไม่เข้าร่วมพิธีการของเทศกาลปัสกาแล้ว เราก็ไม่สามารถรับพระสัญญาที่จะสวมเราด้วยพระคุณแห่งพระโลหิตอันล้ำค่าของพระคริสต์ ในพระกิตติคุณลูกา พระเยซูได้กำหนดชัดเจนว่าพระองค์ทรงกระทำพันธสัญญาไว้ในปัสกา ตรัสว่าถ้วยนี้เป็นคำสัญญาใหม่โดยโลหิตของเรา เมื่อนึกถึงพระโลหิตอันล้ำค่าของพระคริสต์ ฝ่ายคริสตจักรมากมายต่างมั่นใจว่า ตนเป็นคริสตจักรที่ได้รับพระคุณแห่งพระโลหิตล้ำค่าของพระเยซูคริสต์ เป็นคริสตจักรที่เชื่อในพระโลหิตของพระองค์ และเป็นคริสตจักรที่มีส่วนร่วมในความรอด พวกเขากล่าวกันว่า แม้เราไม่ปฏิบัติตามเทศกาลปัสกา วันสะบาโตและอื่นๆ แต่เราก็ยังมีส่วนร่วมในพระโลหิตล้ำค่าของพระคริสต์ได้เพียงแค่เรามีความเชื่อ อย่างไรก็ตาม พระเจ้ากลับไม่เคยตรัสไว้เช่นนี้เลยครับ ขณะที่พระเยซูทรงประทานขนมปังและเหล้าองุ่นปัสกา พระองค์ตรัสว่าขนมปังปัสกาคือกายอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ และเหล้าองุ่นปัสกาคือพระโลหิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ทรงตรัสชัดเจนว่านี่เป็นโลหิตของเรา ซึ่งต้องหลั่งออกเพื่อยกบาปโทษคนเป็นอันมาก ทุกท่านครับ ทุกวันนี้เราสามารถทราบความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูกได้ง่าย ผ่านการตรวจ ดี เอ็น เอ จึงไม่ต้องมีการถกเถียงกันอีกต่อไปว่า ใช่หรือไม่ใช่ เพียงแค่เลือดหยดเดียว ก็สามารถทราบได้ว่าคนนี้เป็นลูกที่แท้จริงหรือไม่ พระเยซูตรัสว่าเหล้าองุ่นปัสกาเป็นพระโลหิตของพระองค์ ในพระกิตติคุณยอห์น พระเยซูได้ทรงอธิบายถึงผู้ที่มีโลหิตของพระองค์และผู้ที่ไม่มี ให้เราไปดูที่ยอห์นบทที่หกครับ ยอห์นบทที่หก ข้อที่ห้าสิบสาม กล่าวว่า พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านไม่กินเนื้อและไม่ดื่มโลหิตของบุตรมนุษย์ ท่านก็ไม่มีอะไรครับ ท่านก็ไม่มีชีวิตในตัวท่าน คนเหล่านั้นที่ไม่กินเนื้อและไม่ดื่มโลหิตของพระเยซู ก็จะไม่มีชีวิตในตัวเขา เช่นนั้นแล้ว การกินเนื้อและดื่มโลหิตของพระเยซูนั้นหมายความว่าอย่างไร สอดคล้องกับมัทธิวบทที่ ยี่สิบหก ครับ การเลี้ยงอาหารมื้อเย็นในเทศกาลปัสกา พระเยซูทรงตรัสเกี่ยวกับขนมปังกับเหล้าองุ่นปัสกาแล้วไม่ใช่หรือครับว่า นี่คือกายของเรา นี่คือโลหิตของเรา เพราะฉะนั้น ผู้ที่ไม่กินขนมปังปัสกา และไม่ดื่มเหล้าองุ่นปัสกา คือผู้ที่ไม่กินเนื้อและไม่ดื่มโลหิตของพระเยซู พระเจ้าทรงทำให้เราทราบว่า คนเหล่านี้ไม่มีชีวิตในตัวเขา ซึ่งก็หมายความว่า หากไม่มีการถือรักษาเทศกาลปัสกาแล้ว พวกเขาก็ไม่สามารถรับชีวิตนิรันดร์ ความรอด และการอภัยโทษบาปได้เลย ถึงแม้ว่าจะมีความเชื่อก็ตาม ใช่ไหมครับ ข้อที่ห้าสิบสี่ครับ ผู้ที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเรา ก็มีอะไรครับ ก็มีชีวิตนิรันดร์ และเราจะให้ผู้นั้นฟื้นขึ้นมาในวันสุดท้าย เพราะว่าเนื้อของเราเป็นอาหารแท้ และโลหิตของเราก็เป็นของดื่มแท้ ผู้ที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเรา ผู้นั้นก็อยู่กับใครครับ อยู่กับเรา ครั้นพระกายอันบริสุทธิ์และพระโลหิตอันล้ำค่าของพระคริสต์อยู่ในพวกเรา พระเยซูจึงตรัสว่า และเราอยู่กับเขา ข้อที่ห้าสิบเจ็ดกล่าวว่า พระบิดาผู้ทรงดำรงพระชนม์ได้ทรงใช้เรามา และเรามีชีวิตเพราะพระบิดานั้นฉันใด ผู้ที่กินเรา ผู้นั้นจะเป็นอย่างไรครับ ผู้นั้นก็จะมีชีวิตเพราะเราฉันนั้น
살 것이다 했습니다.
โดยผ่านยอห์นบทที่หก พระเจ้าทรงทำให้เราทราบถึงสัจธรรมที่แน่นอน ซึ่งเราสามารถสวมพระคุณแห่งพระโลหิตอันล้ำค่าของพระเยซูคริสต์ได้
분명하게 알려주셨습니다.
ดังนั้นโลหิตแห่งเทศกาลปัสกา ก็คือพระโลหิตของพระคริสต์ใช่ไหมครับ
그렇죠?
เลือดของลูกแกะปัสกาคือพระโลหิตของพระคริสต์ครับ มีผู้คนมากมายที่ได้รับพระโลหิตอันล้ำค่าของพระคริสต์
사람들이 있습니다.
แต่ก็ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากยิ่งกว่าที่ยังไม่ได้รับพระโลหิตนี้
그렇다면
ดังที่เราได้เห็นในเอเฟซัสบทที่หนึ่ง วิวรณ์บทที่หนึ่ง และหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้ เราจำเป็นต้องเข้าใจครับว่า
죄 사함을 얻고
พระสัญญาที่ทำให้ได้รับการอภัยโทษบาป ความรอดชีวิตนิรันดร์ อาณาจักรสวรรค์และตำแหน่งปุโรหิต ผ่านพระโลหิตอันล้ำค่าของพระคริสต์นี้นั้น ถูกมอบให้แก่คนในลักษณะใด
내용인가를 우리가 분명히 이해해야 되겠습니다.
พระสัญญานี้จะถูกมอบให้แก่คนเหล่านั้นที่อาศัยอยู่ในสัจธรรมเรื่องปัสกาแห่งคำสัญญาใหม่เท่านั้น ไม่ใช่หรือครับ แม้จะมีผู้คนจำนวนมากมายในโลก แต่ทว่ากลับไม่ใช่ทุกคนได้รับพระคุณนี้
가는 것이 아닙니다.
เมื่อ สองพัน ปีก่อน ก่อนที่พระเยซูจะทรงเสด็จกลับสู่สวรรค์ พระองค์ป่าวประกาศว่าผู้ใดที่ไม่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเราจะไม่มีชีวิตในตัวเขา ด้วยเหตุผลนี้ มารร้ายศัตรูตัวฉกาจ มันไม่ต้องการให้ผู้คนบนโลกนี้ สืบทอดพระโลหิตของพระคริสต์ มันจึงทำอะไรครับ
버렸습니까? 니케아 종교
มันจัดตั้งสังคายนาไนเซียขึ้น และยกเลิกเทศกาลปัสกาอย่างเล่ห์เหลี่ยม
에이디
เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นเมื่อคศสามร้อยยี่สิบห้า ผลที่ตามมาคือ มนุษยชาติทั่วโลกสูญเสียหนทางที่จะกินขนมปังและดื่มเหล้าองุ่นปัสกา ซึ่งเป็นสัจธรรมแห่งชีวิตไปอย่างสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นจึงมีพยากรณ์ไว้ว่าผู้ใดจะเสด็จมาสู่โลกอีกครั้งครับ
히브리서
สอดคล้องกับฮีบรูบทที่เก้าข้อยี่สิบแปด ใครจะต้องเสด็จมานะครับ พระคัมภีร์พยากรณ์ว่าพระคริสต์ต้องปรากฏบนแผ่นดินโลกนี้อีกเป็นครั้งที่สอง เพื่อให้เราบรรลุหรือได้รับความรอดอย่างสมบูรณ์ คำพยากรณ์ที่บันทึกในเอเสเคียบทที่สามสิบเจ็ดและสามสิบสี่ เผยให้เห็นว่า พระราชกิจแห่งการช่วยให้รอดจะสำเร็จลงได้ ก็ต่อเมื่อพระเยซูทรงปรากฏเป็นครั้งที่
완전히 이루어진다는 것을 알려주고 있습니다.
สองเท่านั้น ขอให้เรามายืนยันถึงเรื่องนี้ด้วยกัน ฮีบรูบทที่ เก้าข้อที่
구 장
ยี่สิบ เจ็ดกล่าวไว้ว่า
이십일 절에 말씀합니다.
มีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะตายครั้งเดียว
죽는 것은 사람에게
และหลังจากนั้นก็จะมีการพิพากษาฉันใด
그 후에는 심판이 있을
พระคริสต์ก็ฉันนั้น
이와 같이
คือพระองค์ทรงถวายพระองค์เองเป็น เครื่องบูชาครั้งเดียว
많은 사람의 죄를 담당하시고
เพื่อจะได้ทรงแบกบาปของคนเป็นอันมากไว้
단번에 희생하시려고
พระองค์จะทรง ปรากฏเป็น
구원에 이르게 하기 위하여
ครั้งที่เท่าไหร่ครับครั้งที่สอง
죄와 상관없이
ไม่ใช่เพื่อกำจัดบาป
자기를 기다리는 자들에게
แต่เพื่อช่วยบรรดาผู้ที่รอคอยพระองค์ด้วยใจจดจ่อให้ได้รับความรอด
두 번째 나타나신다고 두 번째
พระองค์ต้องเสด็จมาเป็นครั้งที่สอง เมื่อพระองค์เสด็จมาสู่โลกนี้ครั้งแรก พระองค์ทรงหลั่งพระโลหิตล้ำค่า และทรงสถาปนาสัจธรรมเรื่องเทศกาลปัสกาแห่งคำสัญญาใหม่ ทั้งยังทรงรวบรวมบรรดาบุตรที่จะสืบทอดพระโลหิตอันล้ำค่าของพระคริสต์ไว้บนแผ่นดินโลก
물려받을 수 있는 자녀들을 그렇게 하셨는데
อย่างไรก็ดี ศัตรูมารร้ายทำลายเทศกาลปัสกาลงในปี
이십오 년
คศสามร้อยยี่สิบห้า
말살시기죠.
มันต้องการทำให้ผู้ที่มีพระโลหิตอันล้ำค่าของพระคริสต์สูญหายไปจากแผ่นดินโลก
그래서 피를 가진 사람이 이 땅에
ตั้งแต่นั้นเวลาผ่านไปนานถึง
천육백
หนึ่งพันหกร้อย ปีครับ
흘렀습니다.
แม้เวลาผ่านไปนานแต่ก็ไม่มีคนใดมีคุณสมบัติพร้อมที่จะมีส่วนในชีวิตนิรันดร์ผ่านการกินเนื้อและดื่มโลหิต
도 인정 마시면서
ของบุตรมนุษย์
참여할 수 있는 이런
ปรากฏบนโลกนี้ แม้แต่คนเดียว
자격을 가진 사람들이 나타나지 않았습니다.
พระเยซูทรงตรัสย้ำเลยว่า
분명히 말씀하시고
ผู้ใดที่ไม่กินเนื้อและไม่ดื่มโลหิตของเราก็ไม่มีชีวิตในตัวเขา
마시지 아니하면 라고
ครั้นพันธสัญญาใหม่ได้ถูกประกาศไว้เช่น
새로운 선포가 되어버렸기 때문에
นี้ ชีวิตนิรันดร์จึงไม่สามารถถูกมอบให้แก่คนที่ไม่กินเนื้อและไม่ดื่มโลหิตของพระองค์ พระเยซูจึงสัญญาว่า
자기를 바라는
จะทรงปรากฏเป็นครั้งที่สองในสภาพมนุษย์
분명히 두 번째
เพื่อช่วยบรรดาผู้ที่รอคอยพระองค์ด้วยใจจดจ่อให้ได้รับความรอด
등장합니다.
มีวิธีการหนึ่งที่ทำให้เราสามารถรู้จักกับพระคริสต์ได้ทันที เ มื่อทรงเสด็จมาเป็นครั้งที่สองครับ
금방 알아볼 수 있는
ฝ่ายเราจะรู้จักพระองค์ได้ด้วยสิ่งใด
이 세상
ยังมีหมู่โลหิตหนึ่งที่ไม่มีผู้ใดในโลกมี
갖지 않는 혈액형이 있습니다.
ทุกท่านคิดว่าหมู่โลหิตอะไรครับ คำตอบคือหมู่โลหิตปัสกาครับ ในภาษาอังกฤษปัสกาคือ
유월
Passover ดังนั้นเราจึงเรียกได้ว่าเป็นหมู่โลหิต P โดยปกติแล้ว
보통 우리가 혈액형을
หมู่โลหิตจะแบ่งออกเป็นสี่หมู่ด้วยกัน
나눌 때 A형, B형,
ได้แก่
B형, O형
A
네 가지 형태로
B เอ บี และ O
혈액형을 이제 그 구분합니다만
แต่ผมคิดว่าหมู่โลหิต Passover คงต้องถูกเรียกว่าหมู่โลหิต
P형이라
P
이 땅에 있는
และไม่มีผู้ใดในโลกมีหมู่โลหิต นี้
아무도 그런 혈액형이 없습니다.
เฉพาะพระเจ้าเท่านั้น
하나님만이
ที่ทรงมีได้ไม่ใช่หรือครับ
있습니까?
สองพัน ปีก่อนก็เช่นกัน พระเจ้า ตรัสว่าโลหิตปัสกาคือโลหิตของใครครับ
유월절 피를 나의 피라고 이렇게
ตรัสว่าโลหิตของเราไม่ใช่หรือครับ
출애굽기에서
พระองค์ทรงตรัสว่า
역시나 그 내 피라고 이렇게 말씀을
โลหิตของเรา ทั้งในหนังสืออพยพ
또
และหนังสือมัทธิว
마태복음,
มาระโก ลูกาก็ด้วยเช่นกัน
또 누가복음 전부 그
เมื่อไรก็ตามที่พระเจ้าทรงอธิบายถึงเทศกาลปัสกาในหนังสือพระ
다 유월절을 얘기하면서
กิตติคุณนี้พระองค์ทรงสั่งสอนเราว่าเทศกาลปัสกาถูกสร้างขึ้นโดยพระโลหิตของพระเจ้า
나의 피, 내 피를 세상에 인정되었던 유월절은
ไม่ใช่ด้วยโลหิตของใครอื่น
그 누구의 것도 아니고
โดยตรัสว่า
하나님의
นี่คือคำสัญญาใหม่
피로서
ซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยโลหิตของเรา
우리에게 또 알려주셨습니다.
ผ่านการนี้พระเจ้าทรงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพระองค์กับเราเป็นดั่งบิดากับบุตรขอให้เรามาพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยกัน
그러므로 말미암아 아버지와 자녀의 관계가 성립이 되는 것입니다. 한번 찾아봅시다. 고린도후서
สองโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบเจ็ดครับ
육 장 십 절의 말씀 보겠습니다.
พระเจ้าตรัสว่าเหตุฉะนั้นเจ้าจงออกจากหมู่พวกเขาเหล่านั้น
그러므로 말씀하시기를 너희는 중에서 나와서
และจงแยกตัวออกจากเขาทั้งหลาย อย่าแตะต้องสิ่งซึ่งไม่สะอาด
부정한 것을 만지지 말라. 내가
แล้วเราจึงจะรับพวกเจ้าทั้งหลาย
영접하여
เราจะเป็นอะไรครับ
너희에게 뭐가 된다고요?
เราจะเป็นดังบิดาของพวก เจ้า
아버지가 된다. 그 아버지가 된다라고 하는 것은
เราจะเป็นดังบิดา ของพวกเจ้าในที่ นี้
다시 말해서
ทรงหมายความถึงอะไรครับ
누구를 탄생시켰다는 얘기입니까?
หมายถึงพระองค์ทรงให้ชีวิตแก่
자녀를 탄생시켰다는 얘기.
บรรดาบุตรของพระองค์
자녀를 탄생시켰다는 것은
และการให้ชีวิตก็หมายถึง
그 자녀에게
บรรดาบุตรนั้นได้รับอะไรจากพระบิดาครับ
아버지가 뭘 물려줬다는 얘기입니까?
เนื้อและโลหิตของพระองค์ไม่ใช่หรือครับ
살고 물려줬다는 것 아니겠습니까?
พระเจ้าไม่ได้เป็นพระบิดาของเราและเราก็ไม่ได้เป็นบุตรของพระองค์เพียงแค่พระเจ้าตรัสว่าวันนี้เจ้าจะ
하나님 자체는 뭐 내 아들 하라 해서 아들이 되고 아버지가 된 것이 아니라
เป็นบุตรของเราเท่านั้น สายโลหิตเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ระหว่างบิดากับบุตรครับ
아버지와 아들 사이에 필요했던 것입니다.
เราจะเป็นดั่งบิดาของพวกเจ้า
너희는 너희는 내게 있어서
และพวกเจ้าจะเป็นอะไรครับ
뭐가 된다고요?
บุตรชายบุตรหญิงของเรา
자자는 아들 자자요, 여자는 계집 여자입니다.
พระเจ้าทรงตรัสไว้ในพระคัมภีร์อย่างชัดเจนว่า
여자에게 너희는 될 것이다.
พวกเจ้าจะเป็นบุตรชายบุตรหญิงของเรา
이렇게 말씀을 해놓으셨습니다.
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่า
하나님의 혈액형,
ทางฝ่ายวิญญาณ
우리의 혈액형
เรามีหมู่โลหิต เดียวกับพระเจ้าไม่ใช่หรือครับ
영적으로 보면 같은 형이 아니겠습니까?
พวกเราจำเป็นต้องมีหมู่ โลหิตปัสกาครับ
유월절을 가져야 되겠습니다.
บนโลกนี้
오늘날 이 세상에
ยังมีคริสตจักรมากมายดั่งเม็ดทรายบนฝั่งทะเล
유월절 교회가 있고
และมีผู้คนนับไม่ถ้วน
하나님이 신노라
ที่อ้างว่าตนรู้จักพระเจ้า
자부하는
และเชื่อในพระองค์
수많은 사람들이 있습니다만
อย่างไรก็ดี
그들을
พระเจ้าไม่เคยตรัสแก่พวกเขาว่า
자녀라고
เจ้าเป็นบุตรของเรา
적이 없습니다.
ในหนังสือ พระกิตติคุณยอห์นบทที่เจ็ด
요한복음 육 장에 분명히 말씀하시기를
พระเจ้าตรัสอย่างเด็ดขาดว่า
누구든지 나는 이 말씀을 먼저 언급을 하시고
ผู้ที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของบุตรมนุษย์
인자의 피를
ก็มีชีวิตนิรันดร์
자는 영생을 가질 것이다.
แต่ผู้ที่ไม่กินเนื้อและไม่ดื่มโลหิตของพระองค์ล่ะ ครับ
내 살을 먹지 아니하고
พระเยซูทรงตรัสว่าอะไร
내 피를 마시지 아니하는 자는 그 속에
ทรงตรัสว่า
뭐가 없다고요?
จะไม่มีชีวิตในตัวเขา
없을 것이다.
ข้อเท็จ จริงที่ว่าไม่มีชีวิตในตัวเขาหมายถึง
생명이 없다는 말은 그 의미는
พวกเขาไม่ใช่บุตรของ
하나님의 자녀가
พระเจ้าครับ
아니라는 얘기입니다.
เพื่อกลายเป็นบรรดาบุตรของพระเจ้า
하나님의 자녀는 하나님의
พวกเราจำเป็นต้องสืบทอดพันธุกรรม
가장 신
ที่สำคัญที่สุดของพระเจ้านั้นก็คือชีวิตนิรันดร์
영생이라는 에서 물려받아야만 되는 것입니다. 성경 오십육 권 가운데 예수님의
ท่ามกลางพระคัมภีร์ทั้ง หกสิบหก เล่ม พิธีมหาสนิทปัสกาของพระเยซูนั้นเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญเพียงใดครับ
성만찬 얼마나 참 중요한 대사건입니까?
ไม่ว่าจะ เป็นจิตรกรชื่อดัง
세계 가운데
หรือศิลปินมากมายบนโลก
속해 있는 이 부분은
ต่างก็พรรณนาถึงเทศกาลปัสกา
역대 화가들이나 또 아니면
ที่ถูกบันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ออกมาได้อย่างยิ่งใหญ่
예술가 서로 앞다투어서 크게 조명을 했는데 오늘날
ทว่าคริสตจักรมากมายในทุกวันนี้
수많은 이 유월절이라는
กลับถือว่าเทศกาลปัสกาเป็นสิ่งไร้ค่า
의미 없는 것처럼 지키지 않아도 되는
และไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตาม ซึ่งนี่เป็นพยานหลักฐานที่แสดงให้เห็นอย่างแน่ชัดว่า
아니라는 그 증거가 그들의
พวกเขาเหล่านั้นไม่ใช่บุตรของพระเจ้า
강력하게 확인된 내용이라고 볼 수
นั่นจึงเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงตรัสว่าเราจะเป็นดังบิดาของพวกเจ้า หากพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของเราเราก็มีความเกี่ยวข้องกับพระองค์ทางสายโลหิตไม่ใช่หรือครับ บิดามารดาและบุตรนั้นมีความสัมพันธ์เชื่อมกันด้วยสายโลหิต เนื้อและโลหิตของบิดาต้องถูกส่งต่อไปสู่บรรดาบุตร นี่แหละครับ ความสัมพันธ์ทางสายโลหิต ด้วยเหตุผลดังกล่าวธรรมิกชนของซีโยนในทั่วโลกต่างก็ถือรักษาเทศกาลปัสกาที่บริสุทธิ์ไม่ว่าจะอยู่แห่งใดก็ตามใช่ไหมครับ เหตุใดเราต้องถือรักษาปัสกาครับ เพราะว่าเป็นเทศกาลของพระเจ้าเท่านั้นหรือครับ แน่นอนว่าเหตุผลหนึ่งที่เราถือรักษาปัสกาก็เพราะว่าเป็นเทศกาล แต่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ เพราะปัสกาเป็นวันที่สำคัญมาก ที่พระเจ้าจะทรงประทานเนื้อและโลหิตของพระองค์แก่บรรดาบุตร พวกเราจึงถือรักษาเทศกาลปัสกาเป็นวันบริสุทธิ์อยู่ทั่วทุกมุมโลกไม่ใช่หรือครับ เหตุนี้พระเจ้าจึงทรงตรัสไว้ในหนังสือสองโครินธ์ว่า เราจะเป็นดังบิดาของพวกเจ้าและพวกเจ้าจะเป็นบุตรชายบุตรหญิงของเรา เช่นนั้นแล้ว การดำรงอยู่ของบิดาและบุตรชายบุตรหญิงนั้น แสดงให้เราทราบว่า ผู้ใดจะต้องดำรงอยู่ด้วยเช่นกันครับ คำตอบก็คือมารดาครับ เพื่อสั่งสอนเราถึงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า มีบางครั้งที่พระบิดาทรงตรัสว่าข้าพเจ้ารู้จักเทศกาลปัสกาเท่านั้น พระบิดาทรงเศร้าโศกและทุกข์พระทัยยิ่งนักที่ผู้คนในโลกไม่ตระหนักว่าเทศกาลปัสกามีความสำคัญมากเพียงใด พระองค์จึงตรัสครั้งหนึ่งว่าพระองค์รู้จักเทศกาลปัสกาเท่านั้น ท่านคิดว่าพระองค์ทรงหมายความว่าอย่างไรครับ ใครคือผู้ที่นำสัจธรรมว่าด้วยเรื่องปัสกามาครับ โดยตรัสว่าข้าพเจ้ารู้จักเทศกาลปัสกาเท่านั้น พระบิดาทรงประกาศไปสู่ทั่วโลกว่าเราคือพระเจ้า ถึงกระนั้นก็ดี โลกแสดงปฏิกิริยาอย่างไรครับ โลกหาได้รู้จักพระองค์ไม่ พระองค์ได้เสด็จมายังบ้านเมืองของพระองค์ และชาวบ้านชาวเมืองของพระองค์ไม่ได้ต้อนรับพระองค์ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในสมัยพระเยซูครั้งแรก ได้เกิดขึ้นอีกครั้งในสมัยพระเยซูครั้งที่สอง เมื่อพระบิดาทรงเสด็จมาในสมัยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระบิดาไม่ได้ทรงตรัสเพียงว่า พวกเจ้าจะเป็นบุตรชายบุตรหญิงของเรา แต่พระองค์ทรงเปิดเผยถึงผู้ใดด้วยครับ พระบิดาทรงเปิดเผยให้เราทราบอย่างชัดแจ้งว่าพวกเรามีพระมารดาด้วยเช่นกัน พิจารณากาลาเทียบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบหกด้วยกันครับ บทที่สี่ข้อที่ยี่สิบหกกล่าวว่า แต่ว่าเยรูซาเล็มซึ่งอยู่เบื้องบนนั้นเป็นไทย เป็นใครครับ เป็นมารดาของเราทั้งหลาย หากปราศจากซึ่งพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ ผู้ทรงมอบชีวิตแก่บรรดาบุตรแล้ว ก็จะไม่มีบุตรคนใดถือกำเนิดขึ้นมาได้ ผมเคยเล่าเรื่องนี้ให้ทุกท่านฟังหลายครั้งแล้ว ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นักวิทยาศาสตร์ด้านเทคโนโลยีชีวภาพ ได้ทำการวิจัยถึงแหล่งกำเนิดของชีวิต และค้นพบว่าชีวิตนั้นสืบทอดมาจากผู้เป็นแม่
의해서 유전된다는 사실을 발견하게 된 것입니다.
เราคงคุ้นเคยกับคำว่าไมโทคอนเดรีย เฉพาะไมโทคอนเดรียของแม่เท่านั้นจะถูกส่งไปสู่ลูก ถ้าหากไมโทคอนเดรียไม่ได้ถูกส่งไปยังลูกแล้ว
자녀들에게
เด็กก็จะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แม้แต่ครู่เดียว และไม่มีเรี่ยวแรงใดๆ พวกเขาไม่สามารถพูดหรือขยับตัว แม้แต่กล้ามเนื้อเล็กๆได้เลย
힘조차도 가질 수가 없는 것입니다.
พูดอีกอย่างหนึ่งคือ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า แหล่งกำเนิดของชีวิตนั้นมาจากผู้เป็นแม่ที่ส่งผ่านไปยังลูกๆของเธอ
발견하게 되었고 또 밝혀내게 되었던 것이죠.
ที่ใดไม่มีแม่ที่นั่นก็ไม่มีชีวิตครับ ดังที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ในกาลาเทียบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบหก จิตวิญญาณของเราไม่ได้มีเพียงพระบิดาเท่านั้น แต่มีพระมารดาด้วยเช่นกัน พระเจ้าสั่งสอนให้เราทราบว่า เราจะกลายเป็นบุตรแห่งสวรรค์ และครอบครัวแห่งวิญญาณจิตอย่างสมบูรณ์ได้ ก็ต่อเมื่อมีพระมารดา
이 문제에 대해서
เกี่ยวกับเรื่องนี้ พิจารณาโรมบทที่แปดข้อที่สิบหกด้วยกันครับ พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับวิญญาณจิตของเราทั้งหลายว่า เราทั้งหลายเป็นใครครับ เราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้า และหลักฐานใดกันครับ ที่พระวิญญาณทรงใช้ในการเป็นพยานว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า คือพระโลหิตของพระเจ้าที่หลั่งไหลอยู่ในเรา
흐르고 있습니다.
และคือพระกายของพระเจ้าที่อยู่ในเรา พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับวิญญาณจิตของเราทั้งหลายว่าเราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้า และถ้าเราทั้งหลายเป็นบุตรแล้วเราก็เป็นอะไรด้วยครับ ถ้าเราทั้งหลายเป็นบุตรแล้วเราก็กลายเป็นทายาทที่จะสืบทอดแผ่นดินสวรรค์อย่างแน่นอน และถ้าเราทั้งหลายเป็นบุตรแล้วเราก็เป็นทายาท คือเป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ เมื่อเราทั้งหลายทนทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระองค์นั้น ก็เพื่อเราทั้งหลายจะได้ศักดิ์ศรีด้วยกันกับพระองค์ด้วย เพราะข้าพเจ้าเห็นว่าความทุกข์ลำบากแห่งสมัยปัจจุบัน ไม่สมควรที่จะเอาไปเปรียบกับศักดิ์ศรี ซึ่งจะเผยให้แก่เราทั้งหลาย หมายถึงสิ่งซึ่งอยู่บนโลกเป็นสิ่งชั่วคราว และสิ่งซึ่งอยู่บนสวรรค์นั้นถาวรนิรันดร์ สิ่งที่อยู่บนสวรรค์นั้นจะคงอยู่ตลอดไปเป็นนิจ เพื่อทรงประทานเกียรติที่นิรันดร์นี้แก่มวลมนุษยชาติแล้ว พระเจ้าได้ทรงปรากฏบนแผ่นดินโลกเป็นครั้งที่สอง
베풀어 주시기 위해서
พร้อมด้วยสัจธรรมว่าด้วยเรื่องเทศกาลปัสกาแห่งคำสัญญาใหม่
이 땅에 두 번째 등장하신 것입니다.
หากพระเจ้ามิทรงเสด็จมาอีกครั้ง จะเกิดอะไรขึ้นกับมวลมนุษยชาติทั้งหลายครับ มนุษยชาติทั้งหลายคงไม่มีชีวิตในตัวพวกเขา เพราะพวกเขาไม่ได้กินเนื้อและดื่มโลหิตของบุตรมนุษย์
이 부류에 우리는 다 들어갈 수밖에 없었습니다.
แต่น่ายินดีที่ผู้ใดทรงเสด็จมาเพื่อเราครับ พระบิดาและพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ทรงเสด็จมาเพื่อช่วยพวกเราให้รอด พระคัมภีร์ได้บันทึกถึงฉากงดงาม ที่พระบิดาและพระมารดาทรงเรียกพวกเราบรรดาบุตรทั้งหลาย ฉากนี้ถูกบันทึกอยู่ในวิวรณ์บทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ สิบเจ็ด ครับ พระวิญญาณและเจ้าสาวตรัสว่าอะไรครับ เชิญมาเถิด พวกเรากำลังเห็นฉากที่พระบิดาและพระมารดาทรงเรียกบรรดาบุตรที่อยู่ในทั่วโลก เชิญมาหาเราเถิด เชิญมาและจงสืบทอดเนื้อและโลหิตของเรา ผ่านความรักและพระพรของเราเถิด พระเจ้าทรงเรียกพวกเราเช่นนี้
불러서
เพื่อให้เราถูกรับขึ้นไปสู่สวรรค์ที่นิรันดร์
올려주신 후에
และให้เราครอบครองอยู่ตลอดไปเป็นนิจ
영생토록 왕노릇
ขอให้เราจดจำพระทัยอันประเสริฐของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
하는 은혜로운 또 뜻이
และโปรดจารึกหัวข้อคำเทศนาในวันนี้
유월절은
เทศกาลปัสกาคือสัจธรรมที่เป็นพยานถึงพระโลหิตของพระคริสต์ไว้ในใจอีกครั้ง
피를 증거하시는 진리다는 한번 마음 가운데 깊이 아로새겨 주시길 부탁드리겠습니다. 예, 우리가
ฝ่ายเราอาจคิดแค่เพียงว่า
재앙
เทศกาลปัสกาเป็นเทศกาลที่ทำให้เราผ่านเว้นภัยพิบัติ
뭐 물론
ครั้นพวกเราเป็นบุตรของพระเจ้าผู้ที่มีเนื้อและโลหิตของพระเจ้าอยู่ใน
멸하는 알 수
ตัว
살이 그 속에
แน่นอนว่าทูตสวรรค์ผู้กำลังทำลายจะผ่านพวกเราไป
피가
แต่อย่างไรก็ดี
여러분과 참으로
พวกเราพึงระลึกไว้ว่า พระบิดาและพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
이 지구
ทรงเสด็จมาสู่แผ่นดินโลก
우리 살려주려는
เพียงเพื่อช่วยพวกเราให้รอด
이 한 가지만으로
แม้ว่าไม่มีผู้ใดต้อนรับพระองค์
하늘아버지 하늘어머니
ในวันนี้ขอให้เราระลึกถึง
거룩하신
พระคุณอันบริสุทธิ์ของพระองค์ทั้งสองอีกครั้ง
생각하면서
และถวายความขอบพระคุณพระสิริ
감사와 찬송과 영광
และการสรรเสริญแด่พระองค์มากยิ่งขึ้น
그런 여러분과 제가 되시고
ทั้งยังประกาศคำสั่งสอนของพระบิดาและพระมารดาให้แก่ชนทุกชาติ
가르치고 다 가르치고
ไปจนถึงที่สุดปลายแผ่นดิน
그리해서
ผมขอร้องทุกท่าน
세상을 구원하는
ให้กลายเป็นครอบครัวซีโยนที่เข้าร่วมในการช่วยโลกให้ได้รับความรอดสิ้นทุกคน
동참하시기를
ผมขอจบคำเทศนาในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
부탁드리면서 감사합니다.